สวัสดีค่ะ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะคะน้อยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทริปนี้นะจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่ สาม อาณาจักรรูปแบบใหม่แห่งเมืองโคราชค่ะ
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เออที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่ Art of Korat ครับพิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติครับผม
อ๋อ สามมิติเหรอคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพาเที่ยวชมนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีครับผม
ว่าเป็นสามมิติยังไง
ได้เดี๋ยวชมชมด้านในเลยนะครับ
งงๆ เคยเห็นแต่แบบว่าทะลุมิติ
คือนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยก็คือต้องมานั่งรอที่นี่ก่อนเพื่อฟังบรรยายบีฟสั้นๆ
อืม ค่ะ
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับบุญวิหารโดยเฉพาะการทำบุญสมัยใหม่โดยใช้บัตรสมาร์ทการ์ด
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์